สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ทางช่องปาล์ม3บาท5บาทครับ วันนี้มาเจอกันเหมือนเดิมกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ เชลซีของเราเนี่ยมีโปรแกรมไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันที่เซนต์แมรี่จะลงสนามกันในวันเสาร์เวลา 3 ทุ่ม ความสำคัญของเกมนี้ก็คือแน่นอนครับ เราต้องพยายามการันตีการจบอันดับที่ 3 ให้ได้ แล้วก็มีโอกาสที่สเปอร์อาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะทำแต้มจี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเกมนี้จำเป็นต้องเก็บ 3 คะแนนให้ได้ แล้วก็ความสำคัญก็คือถ้าเราชนะเกมนี้บางทีโมเมนตัมจากการที่เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ก็อาจจะส่งผลไปหาเกมที่จะไปเยือนที่ซานติอาโกเบร์นาบิวนะครับถึงแม้ว่าจะยากเย็นแต่ก็อยากจะได้ผลการแข่งขันที่กลับมาอย่างดีนะครับในเกมที่ไปเยือนเรอัลมาดริดนะครับซึ่งวันนี้นอกจาก line up ที่คาดว่าจะลงสนามความพร้อมของทั้ง 2 ทีมจากการแถลงข่าวของโทมัสทูเคิลล่าสุด ก็จะมีการฟันธงลงสกอร์กันด้วย แต่ก่อนจะไปพูดถึงตรงนั้นนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนครับ Suzuki Power You Up แรงสุดขีด speed เร้าใจนะครับ ย้ำกันทุกวันครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ในรูปแบบของรถครอบครัวนะครับ แนะนำเลย Suzuki XL7 นะครับ ตอนนี้เป็นรูปแบบของสี two-tone สีส้มดำนะครับ ใครอยากไปเห็นตัวจริงก็ลองไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือว่าคลิกไปได้ที่เว็บไซต์นะครับ www.suzuki.co.th แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยนะครับ ดูฟุตบอลสดชื่นตลอด 90 นาที แนะนำว่าให้ซื้อติดตู้เย็นเอาไว้นะครับ ก็แถลงข่าวของโทมัสทูเคิลประเด็นหลักๆนะครับ เรื่องของสภาพทีม ข่าวที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ก็คือเรื่องของโรเมลูลูคาคูนะครับ หลังจากที่เมื่อวันพฤหัสบดีไม่ได้ลงซ้อมนะครับ เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายนะครับ รวมไปถึงฮาคิมซีเยกก็ต้องมีการประเมินอาการบาดเจ็บจนถึงนาทีสุดท้ายนะครับ ก็มีโอกาสที่ทั้งสองคนจะไม่ได้ลงเล่น ส่วนคารามาซันโอดอยที่หลายคนถามเข้ามาเยอะเหลือเกินเนี่ย ก็ย้ำนะครับว่ายังมีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วก็ยังไม่หายรวมถึงเบนชิเวลที่เจ็บยาว เพราะฉะนั้นเชลซีเนี่ยความพร้อมที่อาจจะลงสนามไม่ได้ก็คือมีลูกาคูกับซีเยกที่ต้องเช็คฟิตขณะที่คาราซันโอดอยกับทางเบนชิเวลเนี่ยเล่นไม่ได้แน่นอนที่เหลือก็พร้อมลงสนามหมดนะครับอยู่ที่ว่าเชลซีจะจัดทัพในการลงเล่นจะพักผู้เล่นมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองนะครับก็ ไปดูทางฝั่ง line up ของเชลซีทีมเยือนก่อนแล้วกันนะครับประตูเป็นเมนดี้ครับเกมรับเนี่ย WhoScored เขาคาดการณ์ว่าจะเป็นเทรเวอร์ชาโลบาเตียโกซิวาแล้วก็มาลองซาขณะที่กลางเนี่ยจะเป็นจอร์จินโญ่กับโคซิชซ้ายเป็นอลองโซขวาเป็นอัสปลิเกตาแล้วก็แนวรุกใช้เมสันเมาส์กับฮาคิมซีเยกแล้วก็หน้าเป้าก็ยังเป็นไคฮาเวสเพราะฉะนั้นการคาดการณ์เนี่ยผมมองได้ 2 มุมฮะจาก WhoScored ที่ขึ้นมาตรงนี้น่าจะเป็นการที่เขามองว่าเชลซีอาจจะพักผู้เล่นหลายคนเพื่อเตรียมความพร้อมไปเล่นกับเรอัลมาดริดซึ่งแผงหลังเนี่ยผมยังไม่เชื่อถือนะครับผมเชื่อว่า สุดท้ายแล้วรูดิเกอร์จะได้เล่นรูดิเกอร์จะได้พักน้อยมากเพราะว่าสภาพร่างกายปัจจุบันเขาค่อนข้างจะฟิตและเขาอยากเล่นด้วยผมเชื่อว่ามาลองซาไม่น่าจะสตาร์ทเป็นตัวจริงคิดว่าจะเป็นรูดิเกอร์เตียโกซิวาส่วนเทรโวชาโลบาก็มีความเป็นไปได้ครับว่าจะได้เล่นเนื่องจากผมมองว่าทูเคิลจะพักรีซเจมเอาไว้เล่นกับเรอัลมาดริดโดยที่จะใช้อัสเปริเกตาเล่นวิงขวาแต่ในอีกมุมนึงก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าอาจจะใช้คริสเซนเซนลงเล่นในเกมนี้หรืออาจจะใช้อัสเปริเกตาเล่นเป็นกองหลังฝั่งขวาและให้รีซเจมลงเล่นแต่ผมก็ยังเชื่อว่ารีซเจมน่าจะได้พักตรงกลางเนี่ยถึงแม้ว่ากองเต้จะฟอร์มไม่ดีในเกมกับเรอัลมาดริดนะครับแต่ผมเชื่อว่าเกมที่เบอร์นาบิวเนี่ยทูเคิลน่าจะใช้แท็กติกในการที่ให้กองเต้หยุดโทนี่โครสลูก้าโมริชมีโอกาสที่จะได้พักสูงมากๆโควาซิชเนี่ยผมเชื่อว่าจะได้ลงเล่นตัวจริงเพราะว่านัดที่แล้วเขาได้เป็นตัวสำรองแล้วก็ไม่ได้ลงเล่นเต็มเกมด้วยส่วนแนวรุกถ้าไม่ใช่ฮาคิมซีเยกตรงนั้นก็จะเป็นติโมแวร์เนอร์เป็นไฟบังคับแล้วก็แนวรุกก็จะเป็นฮาแวร์ตซ์กับเมาส์ไม่น่าจะพลิกนะครับส่วนทางฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันของกุนซือราฟฮัสเซนฮุตเทิลที่ช่วงหลังฟอร์มไม่ดีนะฮะเซาท์แฮมป์ตันไม่ชนะมา5เกมติดต่อกันในทุกรายการเป็นแพ้4เสมอ1เนี่ยนะครับไม่มีเลียนโก้นะครับกองหลังซึ่งไม่ใช่ตัวหลักอยู่แล้วเจ็บนะครับแล้วก็ประตูมือ1อเล็กซ์แมคคาที่เจ็บส่วนอามาโดโบรยาตัวยืมจากเชลซีนี่เล่นไม่ได้แน่นอนนะครับที่เหลือเนี่ย ก็น่าจะพร้อมลงเล่น ทางโรแมงเปรัวนะครับแบ็กซ้ายที่ เป็นตัวจริงสลับกับคาร์วอลเกอร์ปีเตอร์สก็ผมเชื่อว่านัดนี้คาร์วอลเกอร์ปีเตอร์น่าจะได้เล่นก่อนนะครับถึงแม้ว่าแกส่วนใหญ่จะเล่นแบ็คขวาก็ตามเพราะฉะนั้นประตูเนี่ยน่าจะเป็นเฟรเซอร์ฟอสเตอร์ครับขวาอดีตเด็กเก่าเราเลยครับตีโน่ลิฟราเมนโตซ้ายเป็นคลายวอลเกอร์ปีเตอร์สเซนเตอร์คู่เดิมครับแยนเบเดเรกกับโมเมดซาลิซูกลางโอโรโรเมอูนี่ก็เด็กเก่าเราเหมือนกันนะฮะเล่นกับเจมส์วอร์สพราวขวาเป็นทางด้านสจวตอาร์มสตรองนะครับซ้ายเป็นโมเมดเอลยูนูซี่หน้าคู่เป็น เชียร์ดัมนะครับเล่นกับอดัมอาร์มสตรองนะซัมตันจะมีอาร์มสตรอง2คนนะครับก็ดูแล้วซัมตัน line up ไม่น่าจะพลิกโผจากนี้ถ้าจะมีเปลี่ยนก็คือแบ็กซ้ายก็คือทางโรแมงเปรัวอาจจะได้เล่นแทน ตำแหน่งของคลายวอลเกอร์ปีเตอร์ที่เหลือก็ผมเชื่อว่าน่าจะชุดนี้แหละทางเลือกก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะหรืออาจจะเห็น เชียร์ดำเล่นหน้าเป้าแล้วก็ปรับแท็กติกนะอัดกลางเพิ่มขึ้นแต่ผมดูแล้วซัมตันส่วนใหญ่จะเป็นแผนนี้ครับ 4-4-2 นะครับสถิติที่เจอกันเนี่ยเชลซีกับเซาท์แฮมป์ตันช่วงหลังเชลซีเนี่ยไม่แพ้เซาท์แฮมป์ตัน 13 จาก 14 เกมในการเจอในทุกรายการนะครับแพ้ครั้งล่าสุดคือปี 2013 นะครับความน่าสนใจคือเวลาเชลซีเล่นกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยส่วนใหญ่ผลงานที่เซนต์แมรี่จะเล่นดีครับแต่ที่เดอะบริดจ์เนี่ยชนะแค่เกมเดียวจาก 4 เกมนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เราจะชนะเซาแธมป์ตันที่เซนต์แมรี่อันนี้แปลกเหมือนกันนะฮะแล้วก็เห็นอย่างเงี้ยเชลซีถึงแม้ว่าจะแพ้มาดริดคาบ้านมาแพ้เบรนท์ฟอร์ดคาบ้านมาเนี่ยเชลซีเป็นทีมที่เล่นเกมเยือน3เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกดีมากๆเพราะว่าชนะรวดเลยเพราะฉะนั้นเกมนี้ทัศนะนะครับผมมองว่าไม่ใช่เกมง่ายของเชลซีครับแต่เป็นเกมที่นอกจากจะต้องเน้น3คะแนนเพื่อจะหนีทีมอันดับ4อย่างสเปอร์และก็อาร์เซนอลแล้วเนี่ย ความสำคัญคือถ้าไม่ชนะเกมนี้มันส่งผลถึงแชมเปี้ยนส์ลีกช่วงกลางสัปดาห์แน่นอนเพราะว่าโมเมนตัมมันยิ่งแย่ครับการไม่ชนะ3เกมติดนี่มันไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนเกมนี้ผมว่าไม่ใช่เกมที่ง่ายสำหรับเชลซีนะครับเพราะว่าเซาท์แธมป์ตันเป็นทีมที่เคี่ยวแล้วก็เราก็เห็นราฟาเซนฮูเทลทำมาดีมากๆนะครับถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ชนะมา5เกมติดแต่เวลาเล่นกับทีมใหญ่เล่นได้ดี เกมนี้เชลซีไม่ง่ายเลยครับตัวอันตรายของเขาแน่นอนครับถ้าปล่อยให้เจมส์วอร์ดพราวมีโอกาสได้ สร้างสรรค์เกม เขาจะออกบอลให้เชอดัมจะออกบอลให้อดัมอาร์มสตรองซึ่งแนวรุกด้านบนเนี่ยเขาเป็นตัว speed อยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าเชลซีจัดชุดใหญ่เกมรับไม่ได้เป็นอย่างเช่นมาลองซาไม่ได้เป็นชาโลบาอย่างที่ฮูสกอร์คาดไว้เนี่ยผมเชื่อว่าเชลซีรับมืออยู่แต่ถ้าเป็นมาลองซาเป็นคริสเตนเซนเป็นชาโลบาเชลซีเหนื่อยแน่นอนผมว่าทูเคิลจะจัดชุดที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เราอาจจะได้เห็นกองเต้พักเราอาจจะได้เห็นนักเตะอย่างอัสปริเกต้าพักแต่ผมคิดว่ารูดิเกอร์ไม่น่าจะพักนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเกมแบบนี้คนที่แอบโดดเด่นน่าจะเป็นมาร์กอสอลองโซได้พักมาแบบเต็มๆแล้วก็ผมเชื่อว่าการรับมือกับติโน่ลิฟราเมนโตอลองโซจะค่อนข้างดูดีกว่าลิฟราเมนโตพอไปเล่นกับเซาท์แธมป์ตันแล้วผมว่าเฉยๆมากๆนะครับเพราะฉะนั้นมีข่าวว่าเชลซีมีออปชั่นในการดึงตัวกลับ40ล้านปอนด์บอกเลยฮะถ้าดึงตอนนี้ไม่คุ้มนะครับเพราะฉะนั้นมาพูดถึงตัวเกมต่อเนี่ยนอกจากเจมส์วอร์ดพราวแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าตัวอย่างสจวตอาร์มสตรองก็เป็นทีเด็ดที่เป็นปีกที่มักจะสอดแทรกเข้าไปในเขตโทษเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้า2ตัวที่จะยิงเชลซีได้เนี่ยก็น่าจะเป็นพวกเชอดัมนะฮะแล้วก็คู่หูอาร์มสตรองคือทั้งสจวตแล้วก็อดัมอาร์มสตรองที่เหลือเนี่ยเกมรับเซาแธมป์ตันช่วงหลังซาลิซูกับยายมาเดเรกค่อนข้างจะบ่อแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไฟบังคับด้วยความที่ลัวคูเจ็บเป็นไคฮาแวร์ตผมเชื่อว่าไคฮาแวร์ตจะทำประตูได้แล้วก็เมสันเมาส์มีโอกาสจะโดดเด่นนะครับเราโชคดีนะฮะที่เรามาเจอเซาแธมป์ตันในสภาพตอนนี้ที่เขาเหมือนกับ ฟอร์มไม่ดีด้วยแล้วก็เชลซีกำลังต้องการเรียกความมั่นใจผมเชื่อว่าเชลซีน่าจะแก้ตัวได้แล้วครับเก็บ3คะแนนได้แต่ จะเป็นเกมที่หืดจับเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมองแค่เม็ดเดียวเอาตัวรอดไปก่อนหรือว่าอาจจะลุ้นถึงเม็ด2ได้แต่ก็เม็ด2ยากหน่อยครับแต่คิดว่าน่าจะเฉือนได้ 1-0 แต่ขอเป็นถ้าเฉือนเนี่ยผมขอเป็นสกอร์ 1-0 อย่าเป็น 2-1 นะครับขอเป็น 1-0 ที่ clean sheet เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทางเอดูอาร์เมนดี้ด้วยนะครับก็คิดว่าน่าจะผ่านไปได้จากฟอร์มเซาท์แธมป์ตันที่ไม่ดีนะครับเพื่อนๆมองเกมนี้ว่าอย่างไรครับเชลซีจะเก็บ3คะแนนเรียกความมั่นใจก่อนเกมเจอเรอัลมาดริดได้หรือเปล่าลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe YouTube ช่องปาล์ม3บาท5บาท Facebook กดไลค์กดแชร์รวมถึงใน TikTok ด้วยนะครับที่เพิ่งเริ่มทำฝากเพื่อนๆทุกท่าน ที่รับชมแล้ว ติดตามทุกช่องทางจะขอบคุณมากๆ วันนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์ม3บาท5บาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่บลูซูเดย์หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับจุกรู